สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับ เมื่อวานนี้อัยการสูงสุดนั้นก็ได้มีการสรุปผลการสอบสวน คำร้องนะครับกรณีที่มีกลุ่มบุคคลหรือว่าบุคคลนั้นได้ยื่นคำร้องให้อัยการสูงสุดนั้นได้พิจารณาว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่นะครับ ซึ่งอัยการสูงสุดนั้นก็ได้สรุปความเห็นว่าไม่เข้าข่ายเรื่องของการล้มล้างการปกครองตามมาตรา หกสิบแปด นะครับ รวมทั้งมีมติที่จะไม่ส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้พิจารณาหรือว่ามีการวินิจฉัยต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้การประชุมสภาในวันนี้ก็เป็นการมีวาระแจ้งให้ที่ประชุมสภาได้รับทราบนะครับว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งก็อยู่ระหว่างการถกเถียงกันในบรรดาสมาชิกรัฐสภาในขณะนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะรับตามรับปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันมาก นักกฎหมายจากหลายสำนักก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นครั้งแรกที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำสั่งให้สภา ซึ่งมีหน้าที่ในการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือมีการออกกฎหมายนั้นได้มีการชะลอการทำหน้าที่ไปก่อนนะครับ ซึ่งก็มีการถกเถียงกันเหมือนกัน แต่ว่าเบื้องหลังของการวินิจฉัยเรื่องนี้ของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะครับ เป็นหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ที่ร่วมรายการนะอาจารย์ฮะ
ยินดีครับ
คงมีหลายประเด็นทีเดียวนะครับ ที่จะพูดคุยแล้วก็เป็นสิ่งที่สังคมก็อาจจะตั้งคำถามไว้มากมายเหมือนกัน ถ้าจะเริ่มจากข้อแรกเลยก็คือว่าการที่จะมีคณะบุคคลหรือบุคคลจะยื่นคำร้องในลักษณะนี้เนี่ย จะต้องผ่านอัยการสูงสุดก่อนไหมครับ หรือหรือจะต้องผ่านทั้งสองทางหรือผ่านไปที่ศาลรัฐธรรมนูญทันทีเลย
ประเด็นนี้เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไม่กระจ่างชัดไปทางใดทางหนึ่ง
อืมครับ
คือเขียนว่า ประชาชนที่ทราบเรื่องนี้ มีสิทธิ์เสนอเรื่องต่ออัยการสูงสุดและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
คนก็แปลได้สองทาง
คำว่าและนี่ใช่ไหมครับ
ความว่าและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าจะเป็น ข้อความที่เป็นกิริยาของประชาชนที่ทราบเรื่อง มีสิทธิ์ยื่นคำร้องหรือเป็น
อืม
กิริยาของอัยการสูงสุดที่จะต้องยื่นคำร้อง
ใช่ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ไปสอบค้นดูที่มาครับ ในตอนร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยไม่ได้วิเคราะห์เรื่องนี้ ก็ไป ไปเอาข้อมูลเหมือนกับตัวบทมาจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ครับ
พศมาตรา หกสิบสาม เราก็ไปขอข้อมูลจากการบันทึกข้อมูลของทางการว่าคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งมีท่านอาจารย์ท่านอานันท์ปัญญารชุนเป็นประธานเนี่ยเขาคิดอย่างไร
ครับ
ก็พบว่ามีสองความเห็นตรงข้ามเลยครับความเห็นแรกเป็นของฝ่ายเลขา
เหมือนกันเหรอฮะ ครับ
คณะกรรมาธิการที่ยกร่างเข้าไปใช้คำนี้ครับ ผู้ที่รู้เห็นเรื่องราว มีสิทธิ์เสนอเรื่อง ต่ออัยการสูงสุดเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
มีคำว่าเพื่อเข้าไปอีก
เพื่อยื่นคำร้อง อย่างนี้ชัดเลยครับว่า
อันนี้คือของ สี่สิบ เหรอครับอาจารย์
ของของของเดิม
ของเสนอตอนแรก
ตอนที่ยกร่างเข้าไปในกรรมาธิการร่างของฝ่ายเลขา
อ๋อ ครับ
เพราะฝ่ายเลขาต้องการว่าให้ต้องไปผ่านอัยการสูงสุด ก่อนเท่านั้นนี่คือความความเห็นของคนที่เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจนะ
ครับ
แต่ว่ามีผู้ที่แปลญัตติครับ ในทางตรงกันข้ามเลยครับขอให้แก้เป็นว่าให้ยื่นคำร้องต่อ ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องผ่านอัยการ
ครับ
มันก็เป็นสองความเห็น
ครับแต่ว่าสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็ได้เอาประเด็นที่บอกว่าต้อง
อย่างอย่างอย่างผมเรียนก่อน
ครับ
คณะกรรมาธิการก็ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเวอร์ชั่นไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เลือกครับ มีการปรับเปลี่ยนกันไปเสร็จแล้วข้อความที่ออกมาเป็นมาตรา หกสิบสาม ซึ่งเป็นที่มาของ หกสิบแปด นี้ก็คือ ย่อมมีสิทธิ์เสนอเรื่อง ต่ออัยการสูงสุดเพื่อตรวจสอบและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตัดคำว่าเพื่อออก
แสดงว่าและนั้นเป็นกริยาของกลุ่มบุคคลที่รับทราบรู้เห็นใช่ไหม
แปลได้สองทาง
อ่า
ต้องต้องยอมรับว่าแปลได้สองทาง
แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญณเวลานี้ก็แปลว่านี่คือและก็คือกรณีของผู้รับทราบหรือผู้
ใช่ใช่
ทราบ
ไม่ใช่ผูกมัดเฉพาะเป็นของอัยการสูงสุดโดยเหตุผลอย่างนี้ครับมีเหตุสองเหตุผลนะเรื่องความชอบธรรมนะ
อัยการสูงสุด ครับ ครับ
เหตุผลที่เห็นว่าต้องผ่านอัยการสูงสุดท่านเห็นว่าแหมเดี๋ยวใครๆก็มาร้องได้ มองเห็นไหมฮะมันควรจะให้อัยการสูงสุดนี่แหละกลั่นกรอง
ครับ อ่าถูกครับ
มันจะได้ไม่วุ่นวาย
ฮะ
นะมองงี้นะฮะ
อ่า
เหตุผลที่สองครับ บอกว่าแต่เรื่องนี้ไม่ใช่สิทธิของอัยการสูงสุดนะ สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญนี้เป็นสิทธิของปวงชนชาวไทยนะ
ครับ
แล้วปวงชนชาวไทยมีสิทธิ์ไม่ใช่เท่านั้นมีหน้าที่ด้วย แล้วถ้า ถ้าให้ไปผูกมัดอยู่ว่าอัยการสูงสุดท่านเดียวเนี่ย แล้วถ้าประเทศชาติเกิดมีเหตุการณ์จะปฏิวัติรัฐประหารจะโค่นล้มจะเปลี่ยนแปลง ซึ่งเราไม่รู้มันจะมาไม้ไหน
ครับ
แล้ว แล้วมันจะทันท่วงทีไหมเพราะฉะนั้นก็จึงเห็นว่าควรจะ
ครับ
ตีความให้สิทธิของประชาชนที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
มีโอกาส
ครับ
ที่จะใช้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นก็ตีความ
อ่า
ว่าจะยื่นต่ออัยการก็ได้จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยก็ได้เพราะมีสิทธิ์สองประการ
ครับ ทีนี้ก็มีคำถามกลับมาเหมือนกันว่าถ้าอย่างนั้นจะมีอัยการสูงสุดไว้ทำไม
เหตุผลก็คือยอมรับไงว่าการที่มีอัยการสูงสุดเข้ามาเนี่ยเพื่อช่วยกันกรอง
ครับ อ่า
แต่ว่าต้องไม่ตีความให้ไปตัดสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิ์
ครับ
เพราะถ้าเราตีความให้ไปตัดสิทธิ์ของเจ้าของสิทธิ์นะสิทธินี้กลายเป็นของอัยการสูงสุดผู้เดียว
อืม
ถูกไหมครับซึ่งไม่ใช่นะ
ครับ
เจตนารมณ์ของ สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องการให้กับทุกคนในแผ่นดินนี้นะ
อืม
ปวงชนชาวไทยนะ
ครับ
ไม่ได้ต้องการให้กับศาลหรือให้กับอัยการสูงสุด
ครับ ครับ
ท่านเดียว
ทีนี้ถ้าผ่านกระบวนการของอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนสามารถวินิจฉัยว่าเรื่องนี้ส่งเรื่องนี้ไม่ส่งมีอำนาจตรงนั้นไหมฮะหรือว่าหรือว่าแค่รวบรวมเอกสารแล้วก็ส่งอย่างเดียวหรือยัง
เออ ต้องมีสิครับ
ครับ
พูดไว้ชัดครับพูดไว้ชัดในตอนกรรมาธิการยกร่างข้อมูลปรากฏบอกว่า อัยการสูงสุดไม่ใช่เป็นบุรุษไปรษณีย์เท่านั้นนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่า คุณจะไปตีความบอกว่า พอคนมาเสนอเรื่องต่ออัยการสูงสุดแล้วอัยการสูงสุดตรวจสอบแล้วต้องยื่นคำร้องเสมอไปถ้าอย่างนั้นอัยการสูงสุดก็เป็นบุรุษไปรษณีย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นด้วยว่าอัยการสูงสุดมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของอัยการที่จะวิเคราะห์ดูว่ามันเห็นสมควรมีจะยื่นไม่ยื่น
ครับ
ไม่ใช่เอาคำว่าและยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญมาบังคับอัยการสูงสุด
ครับ
แต่ไอ้และยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นสิทธิ์ของประชาชน
อืมครับแต่มีคนเอาเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเหมือนกันบอกว่าในการพิจารณามาตรา หกสิบแปด เนี่ยก็มีได้มีการพูดกันไว้ชัดเหมือนกันว่าจะต้องผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น
ใช่นี่มันมีสองความเห็นไง
แล้วแล้วมัน อ๋อ
อย่างที่ผมเรียนคุณจอมไปไง
ครับครับ
ความเห็นเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีสองความเห็น ในองค์คณะตุลาการก็มีสองความเห็น
ครับ
แล้วก็เรื่องสำคัญก็คือว่าเมื่อมันตีความไปได้สองทาง ถูกไหมครับ
ครับครับ
เราควรจะไปทางไหนอะไรคือตัวชี้ คำที่เราตัดสินใจก็คืออะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ อะไรที่จะไม่ ทำให้ประเทศสุ่มเสี่ยง
ครับ
ต่อต่อความ เสียหายร้ายแรง แล้วเราก็คิดว่า ขอให้ยืดเวลาไปหน่อยเถอะ
ครับครับ
ความสุ่มเสี่ยงเรื่องนี้เนี่ยได้ดูกันให้ถ่องแท้แล้วเกิดความมั่นใจมันจะได้หมดไปมันไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหายร้ายแรงอะไรต่อการที่จะ
ครับ
ใช้เวลาอีกหน่อย
ครับครับเพราะงั้นในส่วนของอัยการสูงสุดถ้าถ้ามีมติออกมาว่าไม่ส่งหรือไม่เข้าข่ายมาตราหกสิบแปดก็จบไปแล้ว
ท่านทำได้ ท่านทำได้
ในส่วนของท่านใช่ไหมฮะแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องว่าต่อไปหลังจากที่มีคำสั่งไปแล้ว
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
เพราะว่า งานของอัยการกับงานของศาลเนี่ยเป็นคนละขั้นตอน
ครับ
งานของอัยการท่านต้องตรวจสอบพยานหลักฐานก่อน ท่านถึงจะตัดสินใจว่าจะยื่นฟ้องหรือไม่ยื่น แต่งานของศาลนั้นต้องได้รับเรื่องเข้ามาก่อน
ครับ
ถึงจะตรวจสอบพยานหลักฐานได้ ดูสภาพมันไหมเพราะฉะนั้นศาลจะไม่มีวันรู้อะไรก่อนเลยจนกว่าจะได้รับเรื่องและไต่สวนทวนความ
อ่า ครับ ครับ ครับแต่ว่าการที่ศาลมีการรับคำร้องนั่นหมายถึงว่าศาลมีประเด็นมีข้อมูลอยู่เหมือนกันว่าคำร้องนั้นมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องของการล้มล้างการปกครอง
ยัง ยัง ยังไม่มียังไม่มีพยานหลักฐานอยู่ในมือเลย
แต่ว่าการรับคำร้องไปเลยนี่หมายความว่ายังไงฮะ
แต่คำร้องเนี่ย คำร้องก็เหมือนคำฟ้องอ่ะ
ครับ
ผู้ร้อง มีสิทธิ์ฟ้องไหมมีสิทธิ์ร้องไหมเมื่อเราตีความว่าเขามีสิทธิ์ร้องเราก็ต้องอ่านว่าแล้วเนื้อหาเนี่ยเขากล่าวอ้างอย่างนั้นอย่างนี้เข้าเข้าเหตุตามกฎหมายไหม
ครับ
ถ้าข้อกล่าวอ้างของเขาเข้าเหตุ
ก็รับคำร้อง
ก็ต้องรับ
อ่า
แล้วก็ไต่สวนก็ต้องฟังอีกฝ่ายต้องฟังอีกฝ่ายว่าเอ๊ะฝ่ายตรงข้ามเขา
ทำไม ครับ
จะชี้แจงอย่างไร
อ่าทีนี้ทำไมศาลรัฐธรรมนูญจึงจึงรับเพราะว่าแสดงว่ามันมี
เขาอ้างชัดเจน
มันมีเข้าเหตุเขาอ้างชัดเจน
เขาอ้างชัดเจนเลยแต่ทีนี้อย่าให้ผมเอามาพูดซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าผมคิดอย่างนั้นไม่ใช่
อืม ครับ
เราอ่านคำร้องเขาเอ้าแสดงว่าเขากล่าวอ้างเข้าเข้าก็
ครับ
นะฮะนะฮะ
แต่ว่าการการรับคำร้องและมีคำสั่งไปเลยบอกว่าให้สภามีการชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปก่อนถูกวิจารณ์มากว่าเป็นการก้าวก่ายหน้าที่การทำหน้าที่บทบัญญัติของเป็นการขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญด้วยนะครับเป็นการแทรกแซงหน้าที่ของสภานิติบัญญัติในการออกกฎหมายเป็นการทำเกินหน้าที่
อืม
อันนี้จะจะอธิบายอย่างไร
อันนี้อีกประเด็นหนึ่งละ
อ่าใช่ครับ
ประเด็นที่สองเรื่อง วิธีการชั่วคราว
ครับ
ถามว่า วิธีการชั่วคราวเนี่ยเอากฎหมายก่อนนะศาลรัฐธรรมนูญไปเอามาจากไหน รัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่างี้ครับวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ ครับ
แต่เวลานี้รัฐสภายังไม่ตรา พระราชบัญญัตินี้ออกมาครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยวรรคสุดท้ายครับบอกว่าในระหว่างที่รัฐสภายังไม่ได้ตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ขึ้นมาให้ศาลรัฐธรรมนูญออกข้อกำหนด ว่าด้วยวิธีพิจารณาเอาเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อกำหนด ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีฐานะ เสมือนหนึ่งเป็น วิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญมีที่มาจากรัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยวรรคห้าไม่ใช่เราสร้างขึ้นเองนะครับเพราะถ้าไม่มีวิธีพิจารณาเราก็ทำงานไม่ได้หรือทำไปก็ไม่มีกฎมีเกณฑ์
ครับ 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 ครับ
แล้วในข้อกำหนดก็บอกชัดครับว่า เรื่องที่ไม่ได้เขียนไว้ก็เอาวิแพ่งมาใช้ วิแพ่งก็มีวิธีชั่วคราวและความจริงเนี่ย เรื่องวิธีชั่วคราวในวิแพ่งมีให้เลือกหลายหลายมาตรการ
ครับ
มาตรการที่อ่อนที่สุด คือสองหกสี่ที่เราเลือกมาใช้ไม่ใช่ห้าม
ครับ
แต่ว่าให้เป็นมาตรการ คุ้มครองชั่วคราวเพื่อให้เกิดความคล้ายๆว่า คำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยชี้ขาดในภายหน้าไม่เป็นหมัน เพื่อประโยชน์แก่การพิพากษาคดีต่อไป แล้วเราก็เลือกว่า เขาขอให้ศาลออกคำสั่งห้ามรัฐสภาครับ
ครับ
การวิเคราะห์กันเราก็บอกว่าศาลเราไม่ควรในฐานะที่เป็น ผู้ทำหน้าที่ทาง อำนาจอธิปไตยเหมือนกัน
นิติบัญญัติครับ
ก็ต้องให้เกียรติกันเพราะฉะนั้นอย่างมากก็ให้ออกคำสั่งไปที่ประธานรัฐสภาซึ่งเป็นตัวบุคคล
ครับ
ไม่สั่งรัฐสภาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องเราเนี่ยเหิมเกริมถือว่าเอาอำนาจตัวเองเป็นใหญ่ไม่ใช่เลยแล้วก็เคารพ
ครับ
องค์กร ที่ดูแลบ้านเมืองอยู่ ทีนี้ เหตุผลที่สองพอกฎหมายไปได้ใช่ไหมครับ ก็มาอยู่ที่ว่าความชอบธรรม
อืม
ถูกไหม
ครับ
เพราะเราศาลไม่ได้จำเป็นจะต้องออกเสมอ บางครั้งเราก็ไม่ใช้วิธีชั่วคราวบางครั้งเราก็ใช้
ครับ
แต่ทีนี้ จะใช้วิธีชั่วคราวหรือไม่หลักการของกฎหมายเนี่ยเป็นที่มาตรฐานโลกนะมาตรฐานสากล
ครับ
คือดูว่างี้ฮะเปรียบเทียบกัน ถ้าไม่ใช้ แล้วถ้าเกิดผลมันเสียหายร้ายแรงไป มันจะเสียหายขนาดไหน ถ้าใช้ ผลเสียหายมันจะเป็นอย่างไร แล้วเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบผลสมมุติเขาเรียกหลักนี้ว่า
ครับ
balance of inconvenience ต้องดูดุลยภาพของความเสียหายของทั้งสองด้าน
ครับ
เราก็วิเคราะห์ครับว่า ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เขากล่าวหาในคำฟ้อง แล้วไม่ยั้งไว้ก่อน คำคำวินิจฉัยของศาลต่อไปก็เป็นหมันครับ
ครับ
ไม่มีทางแก้
อ่าฮะ
แต่ถ้ายั้งไว้ก่อน เพียงชั่วระยะหนึ่งตรวจไต่สวนทวนความดูพยานหลักฐานแล้ววินิจฉัยถ้ามั่นใจว่ามันบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะไปเคลือบแคลงอย่างที่เขากล่าวหา
ครับ
ก็จบครับแล้วกระบวนการมันก็จะเดินไปได้อย่างสง่าผ่าเผยมั่นคงยั่งยืน
อ่าเอาละครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลนะครับหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพูดถึงเรื่องของคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่กำลังมีการถกเถียงกันอยู่ในเวลานี้นะอาจารย์อาจารย์ถ้า คำสั่งของศาลได้มีการส่งไปยังรัฐสภาหรือประธานรัฐสภาแล้วถ้าประธานรัฐสภาหรือว่าสมาชิกใน รัฐสภาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ จะเกิดอะไรขึ้นครับกระบวนการถอดถอนจะเกิดขึ้นไหมฮะยุบยุบพรรคเพื่อไทยจะเกิดขึ้นหรือว่า พรรคอื่นๆที่ร่วมรัฐบาลจะมีการดำเนินการต่อไปไหมฮะยังไง
ผมเริ่มที่ สถานะของศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับเราไม่มีอำนาจบังคับการให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยคำอะไรของเรานะครับ
ครับ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้แต่วินิจฉัยว่ากฎหมายเป็นอย่างไร ข้อกฎหมายเป็นอย่างไร
ครับ
แต่ การบังคับเนี่ย มันก็ต้องไปอยู่ที่กระบวนการของกฎหมายต่อไป
ครับ
สมมุติว่า ถ้ารัฐสภา หรือท่านประธานรัฐสภาไม่ไม่เชื่อถือตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ดำเนินการอะไรไปศาลรัฐธรรมนูญทำอะไรไม่ได้ครับ เพียงแต่ว่า ต่อไปหลังจากนั้นเนี่ย ความผลในทางกฎหมายจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็ต้องแล้วแต่ว่า
ครับ มันอาจจะมีกลุ่มบางคนยื่นถอดถอนยื่นยุบอะไรก็ว่ากันไป
ใคร หากใครที่ อะไรเราไม่รู้
อืม
เราไม่รู้แต่เรื่องยุบพรรคผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะเรื่องนี้นะ
อ่าฮะ นะฮะ
ไม่น่าจะมีช่องทางไหนที่จะไปยุบพรรคอะไรนะก็เพราะเราไปที่รัฐสภาเราไม่ได้ไปที่พรรคการเมืองนี่
อ่าครับ อืมครับแต่ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญถูกวิพากษ์วิจารณ์มากก็คือการทำหน้าที่ที่จะเรียกว่าไปแทรกแซงฝ่ายฝ่ายนิติบัญญัตินะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบรรดาสภาเองก็มีหน้าที่โดยโดยบทบัญญัติของกฎหมายอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการออกกฎหมาย
ถูกไหมฮะ ครับ
การที่ศาลรัฐธรรมนูญไปมีคำสั่งให้ชะลอ เขาต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเองต่างหากหรือเปล่าที่เป็นคนที่ทำขัดรัฐธรรมนูญ
อืม ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ครับ
คือ เราต้องรู้ว่า หลักคิดพื้นฐานใน ในรัฐธรรมนูญหรือการปกครอง
ครับ
ในระบบในระบอบประชาธิปไตยแล้วใช้ระบบรัฐสภาดั้งเดิมของเราเราถือ อำนาจใหญ่สุดอยู่ที่รัฐสภา
ครับ
เราเรียกว่า parliamentary supremacy แต่ว่า หลังจากที่ได้เกิดรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรขึ้น แทบทุกประเทศที่ใช้รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรครับ
ครับ
จะต้องถือว่า อำนาจใหญ่ในประเทศที่เป็นหลักให้ประเทศ คือรัฐธรรมนูญครับ constitutional supremacy มันจึงขึ้นอยู่กับว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย บัญญัติกลไกไว้อย่างไร
ครับ
ถ้ารัฐธรรมนูญได้บัญญัติกลไกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องศาลไปแทรกแซง
ครับ
ถ้าไม่มีมาตราหกสิบแปด ศาลไม่มีทางจะเข้าไปทำเรื่องนี้ได้เลยครับ
ครับ
แต่เพราะมีรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดเกิดขึ้นครั้งแรกในมาตราหกสิบสามของรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ ในกรอบความคิดให้ประชาชนมีสิทธิและหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
นะคุณจอมเห็นไหมครับ
อ่าครับ
แล้วพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยจึงใหญ่กว่าใหญ่กว่าครม.ใหญ่กว่า รัฐสภาใหญ่กว่าศาลครับ
ครับ
ถ้าศาลไปทำอะไรไม่ดี ไม่ถูกขัดแย้งต่อมาตราหกสิบแปด ก็ต้องถูกยับยั้ง
อืม
ถูก ทักท้วงถูกห้ามปรามได้ทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อให้ใครใหญ่กว่าใครครับ
ครับ อืมครับ
เพื่อช่วยกันดูแลประเทศชาติ
ครับ ครับมีคนก็วิจารณ์ว่าการที่ศาลได้มี วินิจฉัยออกมาแบบนี้เป็นเพราะว่ามีความอคตินะฮะต่อการเมืองมีความอคติต่อคนที่จะมาล้มล้างรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เพราะว่าสุดท้ายถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะถูกยุบยกเลิกไปในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นไปได้เหมือนกันในอนาคตก็เลยออกมาทวงไว้ก่อน
คิดว่าคิดว่าไม่ไม่เป็นข้อคือคนที่เข้าใจอย่างนั้นนะห้ามไม่ได้แต่ผมมั่นใจครับว่า
ครับ ฮะ
เราตั้งใจทำงานนี้เป็นงานช่วงสุดท้ายของชีวิต
อืม
คือหลังจากนี้เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วแก่มากแล้ว
ครับ
คิดแต่เพียงว่าทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชน ไม่ ไม่มีการที่จะ
ครับ
ฝักฝ่ายหรือว่า เอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยหวังอามิตรสินจ้างหรือลาภยศสรรเสริญตำแหน่งหน้าที่หลังจากนี้ไม่มีครับ
ครับ
คิดแต่ว่า ถ้างานนี้จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติได้บ้าง
อืม
ก็ทำ
ครับมีคนวิจารณ์กันเยอะนะฮะวิจารณ์อันหนึ่งก็เหมือนกันก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังทำตัวเป็นปฏิปักษ์ ต่อหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าโดยรัฐสภาสภาก็มีหน้าที่ ใช้อำนาจตามอธิปไตยที่ประชาชนได้มอบหมายเพราะงั้นเนี่ยสภาศาลรัฐธรรมนูญไปทำให้เกิดการที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า
ต้องเข้าใจว่าประชาธิปไตยแบบไหนพูดอย่างนี้คล้ายๆประชาธิปไตยแบบ Parliament Supremacy อีกแล้วของของเก่าของโบราณ
ครับ
ต้องกลับมาครับ มาช่วยดูว่าระบอบประชาธิปไตยต้องตั้งอยู่บนฐานของ rule of law
ครับ
หลักนิติธรรม และหลักนิติธรรมนั้น จะต้องให้ความเชื่อถือจะต้องมีศาลฝ่ายตุลาการเข้ามาครับไม่เช่นนั้นใครจะ ใครจะทักท้วง ยับยั้งการกระทำที่นอก ช่องทางของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารได้ก็เหลือฝ่ายตุลาการฝ่ายเดียวที่จะต้องทำหน้าที่นี้
ครับ
ขอเพียงแต่ ให้ทำตรงไปตรงมาอย่าได้กลั่นแกล้งอย่าได้อคติ
ถ้าอย่างนั้นก็ทำก็ทำให้ดูประหนึ่งว่า ตุลาการก็จะมีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหารสิฮะถ้าตุลาการทำตัวเป็นผู้ตรวจสอบอีกสองอีกสองอำนาจอีกสามอำนาจ
ไม่ใช่ครับ ตุลาการก็มีเพียงปากกา
ครับ
แล้วอำนาจจริงๆของประเทศเนี่ยปกครองประเทศที่จะให้คุณให้โทษใครอยู่ที่ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติถ้าตุลาการทำตัวไม่ดี
ครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติเขาก็ออกกฎหมายมา เปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมครับยกเลิกได้
ครับ
แม้กระทั่งอย่างที่หลายคนพูดก็เขียนรัฐธรรมนูญยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญไปซะเลยก็ทำได้
ครับ
การกระทำอย่างนั้นก็ไม่ถือว่ามาแทรกแซงศาลรัฐธรรมนูญหรอกครับ
แต่แต่การแต่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีการแบ่งแยกอำนาจกันออกมาเป็นสามอำนาจที่ว่าเนี่ยก็กลไกของมันก็เป็นการวางอำนาจให้มีการตรวจสอบถ่วงดุลกันอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์นะ
ใช่
แต่ว่า
check and balance
ใช่ฮะ
ดุลคานอำนาจกัน
แต่ว่าให้ตุลาการมามาตรวจสอบองค์กรอื่นอยู่อันนี้ก็ทำให้ตุลาการมีอภิสิทธิ์เหนือหรือว่ามีอำนาจเหนือ
ไม่แต่ตุลาการก็ถูกตรวจสอบก็เนี่ยกำลังจะถูกถอดถอนอยู่เนี่ย
ครับ
นี่แหละคือกระบวนการตรวจสอบฝ่ายตุลาการ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตุลาการทำไม่ดีทำสิ่งเลวร้าย ก็ถูกตรวจสอบโดยกระบวนการถอดถอนโดยวุฒิสภา
ครับ อ่าครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
เราไม่นึกเลยว่าไอ้อย่างนี้วุฒิสภาจะมา แทรกแซงศาลเหรอศาลกำลังทำงานคดีอยู่แล้วคุณเอาเหตุที่ศาลทำงานคดี
ครับ
มาถอดถอนไม่ใช่เรายอมรับว่า
ครับ
หลักการแบ่งแยกอำนาจนั้นไม่ใช่แบ่งเด็ดขาดแบ่งแล้วต้องให้คานกัน
ครับ
แล้วก็คานกันอย่าให้มีอำนาจใด
อืม
เด็ดขาด
ครับครับ
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันจะพาประเทศเสียหายไปตรง
ครับ ครับ อาจารย์ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆกันไม่ว่าจะประชุมสภาหรืออะไรก็แล้วแต่ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการพูดกันในทำนองบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังทำตัวเป็นตัวช่วยประชาธิปัตย์ให้กลับเข้ามามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งโดยผ่านกลไกของการจะเรียกว่าตุลาการพิวัตรหรือรัฐธรรมนูญโดยปฏิวัติโดยโดยตุลาการอะไรแบบนี้
ช่วยประชาธิปัตย์แล้วศาลรัฐธรรมนูญจะได้อะไรขึ้นมาครับ
ครับ
ถ้าจะช่วยนะ ผมช่วยรัฐบาลไม่ดีแล้ว
อืม
มีโอกาสที่ผมจะได้อะไรมากกว่าอีก ถูกไหมคุณจอม
ครับ
คือแต่ว่าเนี่ยเราไปห้าม ความคิดความ หวาดวิตกของคนไม่ได้แต่ทีนี้จะให้เราไปวิ่งชี้แจงวิ่งพิสูจน์ว่าเราไม่มีอะไรอย่างนั้นเนี่ย มันทำยากเพราะนั้นก็พูดเหมือนกับว่า พูดเหมือนกับว่าตอบโต้ทั้งทั้งที่ไม่ได้คิดจะตอบโต้นะ ช่วยคิดฉุกใจคิดนิดนึงเลยครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าจะช่วยถ้าจะลำเอียง
อืม
ควรจะลำเอียงเข้าข้างใคร
อืม
ถึงจะได้ประโยชน์
ครับ อ่ะ คิดว่าคนก็น่าจะคิดออกนะฮะ เอียงกับผู้ที่มีอำนาจน่าจะได้ประโยชน์ถูกไหมฮะ <laughs> ครับ
ความยากลำบากของงานตุลาการก็คือการคานอำนาจ
อืมครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าถ้าตามใจอำนาจเนาะง่าย
อืมครับอาจารย์ครับมีโอ้โหเวลามีน้อยมากแต่ว่ามีคำวิจารณ์อยู่เหมือนกันเรื่อยๆเหมือนกันบอกว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่ดูบางครั้งก็เอาพจนานุกรมมานะฮะให้นายกบางท่านก็ลาต้องออกไป
อืม
บางครั้งก็เอาบอกว่าภาษาอังกฤษมาเนี่ยฉบับภาษาอังกฤษก็ไปอ่านดูตกลง
อืม
เป็นยังไงฮะ มันจะทำให้ประชาชนเชื่อได้อย่างไร
คือต้อง ต้องยอมรับว่า
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญของเราเนี่ย อายุแค่สิบสี่ปี
ครับ
มันยังอยู่ในระหว่างที่จะจัด
อืม
วางระบบวางรากฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องบางเรื่อง ที่เราทำออกไปแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติต้องช่วยกัน
อืม
สถาปนาไว้
ครับ
แต่เรื่องไหนที่ศาลรัฐธรรมนูญทำไม่ถูกคาดเคลื่อนก็ปรับแก้กัน
อืม
นี่คือการ ก่อสร้างสถาบันของชาติเพื่อที่จะได้ให้มีศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นองค์กรตุลาการจริงๆเป็นหลักให้บ้านเมืองจริงๆเป็นหลักให้กับ
ครับ ครับ
ฝ่ายการเมืองที่มีสองฝ่ายสามฝ่ายว่าจะได้ไม่ต้องไปสู้กันในท้องถนนแต่มาสู้กันในกระบวนการ
ครับ แต่ว่าทาง ครับศาลรัฐธรรมนูญยืนยันได้ไหมครับว่าการวินิจฉัยในแต่ละคำร้องหรือในแต่ละคดีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่บนความเป็นกลางจริงๆไม่ได้เอียงข้างไหนอย่างไร
ผมมั่นใจในใน
ถึงแม้ว่าสังคมจะมองว่าเอียงข้างก็ตามใช่ไหม
ที่ผมทำมานะ
ครับ
สี่ปีนะผมมั่นใจว่าผมไม่เอียงเข้าข้างใครและผมไม่เคยมีผลประโยชน์กับใคร
ครับครับอันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งอาจารย์ตอบหรือไม่ก็แล้วแต่อาจารย์คิดว่าในการแก้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่กำลังดำเนินการเนี่ย มีนัยยะที่จะสอบไปให้เห็นได้ว่ามีการล้มล้างการปกครองไหมครับ
ถ้าตอบปั๊บเป็นการ ตัดสินคดีนี้ก่อนเลยกลางกลางอากาศเลย
อ๋อ ครับ
นี่คือสิ่งที่ศาลทำไม่ได้
เออ แต่การที่ศาลรับคำร้องก็เป็นการเหมือนกับพูดในในว่าเหมือนกันว่าเชื่อว่าจะมีการล้มการปกครอง
ไม่ใช่ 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 เพราะไม่เช่นนั้นคดีที่ศาลรับฟ้องเอาไว้เยอะแยะก็ต้องก็ต้องตัดสินให้โจทก์ชนะหมดนะสิ
ครับ
จำเลยก็ติดคุกหมดนะสิ
ครับ
ไม่ใช่ครับ
อืมครับ
แต่เนื่องจากว่า ไอ้มาตราหกสิบแปดเนี่ย มันดันไปเขียนมัดไว้ว่านำไปสู่ผลของการยุบพรรคการอะไรเนี่ย
ครับต้องทำอย่างนั้น อืม
คนที่เขา เขาก็หวาดวิตก
ครับ
เพราะนั้นเราก็เข้าใจครับเข้าใจเลยว่าทำไม เราถึงถูกหวาดระแวงเราถึงถูก กล่าวหาใส่ร้ายทำงานที่เราว่านะ เราก็เข้าใจแต่ว่าต้องต้องเรียนชี้แจงต้องให้โอกาสเราได้ชี้แจงบ้างโดยหลักการแล้วศาลเขาก็ไม่ชี้แจงนะ
ครับ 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 อาจารย์
ใช่ไหมฮะ
อันนี้อาจารย์ก็ต้องขอบคุณที่อาจารย์มาชี้แจงครับ
แต่ว่า แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นของใหม่
ครับ
แล้วมันเป็นเหมือนกับว่าครั้งแรกที่ใช้กฎหมายนี้
ครับ
นะครับก็ต้องก็ต้องจำเป็นต้องคุยครับ
ครับ แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนี้แล้วจะถูกถอดถอนหรือไม่ยังไงนี่หวั่นไหวไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่านั่นคือกระบวนการดุลคานอำนาจ
ครับ
และเป็นการตรวจสอบ เนี่ยกระบวนการนี้ เป็นประโยชน์ต่อศาลรัฐธรรมนูญครับทำให้ได้รับการตรวจสอบ แล้วถ้าตรวจพบว่าไม่ดีก็ถอดถอนเถอะครับเป็นแบบอย่างบรรทัดฐานให้ ตุลาการรุ่นต่อๆไป
ครับ
แต่ถ้าพบว่าเราไม่ได้มีอะไรที่นอกลู่นอกทางอย่างนั้น
ครับ
ก็ให้ความเป็นธรรมกับเรา
อ่าครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยที่มาชี้แจงให้ประชาชนได้เข้าใจในการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญครับ
ผมก็ต้องขอบคุณคุณจอม ผมก็ขอบคุณจอมขอบคุณ Voice ที
ครับขอบคุณอาจารย์
วี ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า